สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
67 ตัว
จ้า
ไม่เคยเสียเงินสักบาทในการผสมเทียม
จ้า ผสมกันเอง
ปีหนึ่งหาเงินได้จากการเลี้ยงวัวเท่าไหร่ครับคุณยาย
แต่ขายได้ระหว่าง7 8 9ตัวนี่แหละ
ได้เงินเท่าไหร่ครับคุณยาย
ได้เงิน ปีนี้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
จ้า
อันนี้คือห้องนอน
จ้าห้องนอน
เรียบร้อยในตัวเลยไม่มีที่กินไม่มีน้ำ
จ้าเรียบร้อย ไม่
ไม่มีอะไร
มีน้ำทางโน้นที่เขากินอันนี้แค่นอน
ครับผม
จ้า
แสดงว่าวัวของคุณยายฝึกมาเรียบร้อยแล้วว่า
จ้า
ถ้าเข้ามานอนไม่มีอะไรให้กิน
จ้า
อ๋อ
เข้านอนแล้วก็จบ มันอิ่มแล้วมันก็เข้านอน
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามากินก็คือกินที่โรงอาหารสวัสดีครับคุณยาย
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้อยู่บ้านพม่าจ้าตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์จ้า
คุณยายชื่ออะไรครับ
สายแก้วจันเจริญจ้า
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
จ้า จ้า
อันนี้คือคอกวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
ยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรนะครับ
สายพันธุ์กระโดนจ้า
วัวไทยบ้าน
จ้าไทยบ้าน
ทั้งหมดกี่ตัวครับคุณยาย
67ตัวจ้ะ
67 ตัว
จ้า
ไม่เคยเสียค่าผสมพันธุ์
ไม่เคยเสียมัน
ไม่เคยฉีดยา
ไม่เคยฉีดยา
ไม่เคยให้กินหัวอาหาร
ไม่
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยจ้ะ
60 ตัว
จ้ะ67ตัว
67 ตัว
จ้ะ
แล้วคุณยายผสมพันธุ์ยังไงครับ
ไม่ได้ผสมมันผสมกันเอง
อ๋อ เรามีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองอ๋อ
จ้ะ ข้อพันอะไรอากระโดนต่อกระโดนมันก็ผสมกันเองจ้ะ
ครับผมก็คือเป็นวัวไทยบ้านผสมวัวไทยบ้าน
ไทยบ้าน จ้ะ
ยายครับ แล้วยายเคยคิดอยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆไหมครับ
ไม่หรอกตัวใหญ่ๆไม่มีทุนจะเลี้ยงจ้าเลี้ยงแบบนี้แหละมันง่ายจ้า
ถ้า ครับผม ครับผม
แนวเนื้อมันก็อร่อยกว่าวัวพันธุ์อีก
อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ
จ้าวัวพันธุ์ถ้า มันผอมเนื้อไม่อร่อยหรอกมันย่น
อ๋อ
จ้า วัวนี่แหละถ้ามันเนี่ยเนื้อมันอร่อย
เนื้อมันแน่น
จ้าเนื้อมันแน่น
คือถ้าเป็นวัวตัวสูงๆนี่
วัวสูงๆถ้ามันผอม
เนื้อมันจะหย่อนยาน
มันเนื้อมัน จายานไม่อร่อยจ้า
อ๋อ ครับ อันนี้คือคอกวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
มีฟางอยู่ตรงกลาง
จ้า
แล้วซ้ายมือก็จะเป็นรางอาหาร
รังอาหารไว้ให้ใส่หญ้าใส่ฟางให้มันกินรังข้างๆอ่ะ
อ๋อ ก็คือรางเนี้ยอยู่เป็นสี่เหลี่ยมเลย
จ้า จ้าสี่เหลี่ยมจุดเลยแล้วก็ใส่จ้าแล้วก็ใส่ฟางใส่หญ้าตอนฝนตกน่ะไม่มีอะไรก็ใส่นี่แหละ
เป็นจุดเลย ครับผม อ๋อ
ให้มันกิน
ครับผม
จ้า
แสดงว่าวัวเข้ามาปุ๊บวัวจะได้กินฟางกินหญ้า
จ้าข้างๆนี่แหละจ้า
ครับผม อันนี้คือที่กินข้าว
จ้าเรา กลัวฝนตกแล้วจะทำอันนี้
ครับผมป้องกันเวลาฝนตกใช่ไหม
ไว้เพื่อป้องกันจ้า ถ้าน้ำท่วมไปไม่มีที่จะให้กินเนาะ
ครับผม
ก็ทำอย่างนี้แหละ
แสดงว่าตัวนี้จบเลย
จ้าแค่นี้เลยจบ
อ๋อ ครับผม ทางนู้นคือที่นอน
จ้ากลางคืนก็เอาไปเข้านอนทางโน้นจ้า
อ่ะพาผมไปชมหน่อยทางนั้นเนาะ
จ้า
ตรงนี้เป็นบริเวณที่คุณยายเขาบอกว่าเก็บไว้ให้วัวได้มากินอาหาร
จ้ากินอาหารตอนฝนตก
เป็นห้องครัวเนาะ
จ้าห้องครัวเขา
ก็คือเหมือนกับว่าเวลามันจะมากินตรงนี้
จ้า
พอกินตรงนี้เสร็จแล้วคุณยายก็จะไล่ไปนอนที่นู่น
จะลาไปนอนที่โน่น
อ๋อ ที่นอนก็จะกางมุ้งเรียบร้อยเลย
จ้ากางมุ้งเลยถ้าไม่กางมุ้งก็ไม่ได้
<laughs> ทำไมครับคุณยาย
ยุงมันเยอะ
อ๋อ ยุงมันเยอะ
แมลงวันก็แมลงวันยุงก็ยุง
ครับผม นี่คือห้องนอนนะผู้ชมครับ
จ้าห้องนอนเขา
อ๋อกางมุ้งเรียบร้อยเลย
จ้า7 วันก็พ่น สดาแกมครั้งหนึ่งครัว
ทำไมต้องพ่นโซดาแกมคุณยาย
ก็ยุง แมลงวันอ่ะครัวมันจิก
ครับผม ก็คือวัว67ตัว
จ้า จ้า67ตัว
นอนอยู่ที่นี่
จ้า
ไม่แฉะนะคุณยายนะ
มันค่อยแฉะหรอกถ้ากลางวันมันนี่ก็มันร้อนมันก็นี่
มัน อ๋อ คุณยายใส่แผ่นใสด้วย
ไอตอนเช้าจ้า
อ๋อ นั่นผู้ชมครับ
ไอตอนเช้ามันก็แฉะอย่างนี้แหละ
นั่น มีแผ่นใสด้วย
จ้า จ้า
ไปดูที่ไหนมาคุณยายถึงทำอย่างนี้
ก็เห็นชาวบ้านเขาทำงานถ้ายุงมันเยอะเนาะ
อ๋อ
ถ้ามันนี่มันนอนไม่ได้หรอก
ครับผม
จ้า
ก็คือ ตอนที่วัวจะเข้ามานอนคุณยายก็จะปิดมุ้งปิดอะไรเรียบร้อยเลย
จ้าปิดมุ้งเรียบร้อย
ครับผม คอกวัว
ถ้าเดินไปเห็นยุงอ่ะ มันเยอะอย่างนี้ล่ะแล้วก็พ่นยา
ครับผม พ่นโซดาแกม
พ่นสดาแกมฉีดเอา
ครับผม อันนี้คือห้องนอน
จ้าห้องนอน
เรียบร้อยในตัวเลยไม่มีที่กิน
จ้าเรียบร้อย
ไม่มีน้ำไม่มีอะไร
ไม่ มีน้ำทางโน้นที่เขากินอันนี้แค่นอน
ครับผม
จ้า
แสดงว่าวัวของคุณยายฝึกมาเรียบร้อยแล้วว่า
จ้า
ถ้าเข้ามานอนไม่มีอะไรให้กิน
จ้า
อ๋อ
เข้านอนแล้วก็จบ มันอิ่มแล้วมันก็เข้านอน
อย่างนั้นเลยเหรอครับอ๋อ
จ้า
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามากินก็คือกินที่โรงอาหารอ๋อ
จ้ากินที่โรงอาหาร
อย่างนั้นเลยนะผู้ชมครับ
จ้าห้องครัวเขานี่
ห้องครัวของ
จ้า
วัว
จ้า ถ้ามาฝนไม่ตกก็กินกลางทุ่งอย่างนี้เลยจ้า
อ๋อ ทำไมคุณยายให้วัวกินกลางทุ่งครับ
ก็ ฝนมันไม่ตกก็ได้ให้กินอย่างนี้แหละทะเลเขาว่าง
อ๋อ อาจจะเดินมาเลย อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
67ตัวจ้า
67ตัว
จ้า
คุณยายให้กินแค่หญ้ากับ
หญ้ากับฟาง
ครับผม
จ้า วันละ 2 รถไถ
ผสมกัน วันละ2รถไถ
จ้า
เหนื่อย
ตัดหญ้าตัวเองตัดข้าวตัวเองมั่ง
อันนี้คือขี้วัวที่วัวมา
จ้าที่วัวกินวันหนึ่งวันหนึ่งก็เก็บ
เก็บทุกวันเลย
จ้าถ้าไม่เก็บงั้นใส่ไปมันสกปรกมันก็ไม่กินหญ้าหรอก
อ๋อ อย่างนั้นอีก
จ้า
บางคนก็คือพื้นดินเนี่ย
จ้า
ก็ใส่ไปเลย
จ้า
ก็แล้วแต่ว่ามันจะกินหรือไม่กิน
ยังไม่กินบางคนอันนี้สะอาดถ้าไม่สะอาดวัวมันเยอะอย่างนี้น่ะ
ของคุณยายเน้นสะอาดจริงๆเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
คือถ้าพื้นสะอาดใส่ยาใส่หญ้าใส่ฟางไปวัวก็กินเนาะ
กินหมดไม่เหลือ
ครับผม เหมือนที่คุณยายทำอยู่ตอนนี้เนาะ
จ้า จ้าต้องขยัน
ก็คือ
เก็บขี้มันออก
ครับผม
จ้า
ของคุณยายนี่ก็คือจะเอาฟางไว้ที่พื้นเลยเนาะ
จ้า
หญ้าไว้ที่พื้นเลย
จ้า
มันสะอาด
มันสะอาด
ยังไงวัวก็กินเนาะคุณยาย
จ้ากินหมดจ้า
ครับผม อันนี้คือนาของคุณยายเนาะ
จ้า
คุณยายตัดข้าวปีละ2ครั้งเลย
ปีละ2 ครั้ง
แล้วมันออกดอกออกผลไหมครับ
สวย
จริงเหรอครับคุณยาย
จ้าได้ตั้ง8 อุ้มปีที่แล้ว
อ๋อ 8อุ้มเลยเหรอครับ
จ้า
หลายๆคนตัดแค่รอบเดียวนะ
จ้าบางคนตัดรอบเดียวหญ้ามันขึ้นอีกถ้ามันตัดอีกก็ไม่สวย
อ๋อ อย่างนั้นอีกเหรอครับคุณยาย
จ้า จ้าทำแบบนั้นแหละ
ครับผม
ทุกปี
ไม่จำเป็นต้อง ปลูกหญ้าเนาะ
จ้า
ตัดข้าวก็เหลือเฟือแล้ว
จากข้าวก็เหลือเฟือแล้ว
ครับผมวันหนึ่งวัวกินเยอะไหมคุณยาย
2รถไถ
2รถไถ
จ้าเต็มๆเลย
เต็มเต็มเลย
จ้า
ตอนกลางวันคุณยายจะเอาวัวมาออกข้างนอกอย่างนี้
จ้า กลางคืนก็เข้าขนอน
ครับผม
จ้า
ทำไมต้องเอาวัวออกข้างนอกคุณยาย
ก็ให้เขา เดินเล่นเดินกิน
ครับผม
ถ้าอยู่ในคอกอย่างนี้น่ะถ้าไม่เอาออกเขาก็ ไม่สบายเหมือนกันมันคนก็ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างนั้นแหละจ้า
อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
67ตัว
จ้า
ไม่เคยเสียเงินสักบาทในการผสมเทียม
จ้า ไม่ ผสมกันเอง
ปีหนึ่งหาเงินได้จากการเลี้ยงวัวเท่าไหร่ครับคุณยาย
แต่ปีนี้วัวมันถูก
ถูก
จ้ายังไม่ได้ขายเท่าไหร่
อ๋อ
ขายได้ระหว่าง7 8 9ตัวนี่แหละ
ได้เงินเท่าไหร่ครับคุณยาย
ได้เงิน ปีนี้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
จ้า
ไปกี่ตัวครับ
ไป9ตัว
9ตัว
จ้าแสน
พอรับได้ไหม
จ้าก็พอได้อยู่ แต่ ว่าจะขายอีกก็เขาว่ากำลังถูกนายกก็ยังไม่ได้นี่นะ
อ๋อ
เห็นเขาว่างั้นเลยเนาะ
ครับผม
ไอเราชาวนาทำไงได้แล้วแต่เขา
ภูมิใจไหมคุณยาย
จ้าก็ภูมิใจเลยถ้าไม่ได้เลี้ยงแบบนี้จะทำไงได้ให้ลูกเรียน
ภูมิ ครับผม
อาชีพทุกวันนี้เนาะคนเราถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้กินเลยจ้า
โอ้ผมชอบคำพูดนี้มากเลยคุณยาย
จ้า
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็ชีวิตยากจนแต่ก่อนเนาะถ้าไม่สู้แบบนี้ก็ไม่ได้กิน
ครับผม
ไม่เหมือนคนรวยของไอ้เขาคนรวยเขาทำไงก็ได้เราจนเราก็ต้องสู้
ครับผม
สู้เพื่อชีวิตเพื่อลูก เพื่อครอบครัวจ้ะ
เริ่มต้นอีกกี่ตัวคุณยาย
เริ่มต้นก็ไม่มีหรอก
วัวนะ
ขอเขามายืมเขามาเลี้ยงอ่ะแบ่งลูกกัน
อ๋อเลี้ยงแบ่งลูก
จ้าแล้วก็ไม่คลอดสักตัว แล้วเขาก็ให้ไอ้ตัวเล็กตัวหนึ่ง
<laughs> ครับผม
แล้วเขาก็ให้ตัวหนึ่งแล้วก็เลี้ยงไปก็ไม่คลอดอีก
อ๋อ
แล้วเลยขายได้ 15,000
ครับผม ซื้อวัวมา1ตัว
จ้าแล้วก็ซื้อวัวก็ติดลูกมา
อ๋อเริ่มต้นวัว2ตัว
นี่ จ้า2ตัว
มีทุกวันนี้67ตัว
จ้า
เคยเลี้ยงสูงสุดเท่าไหร่คุณยาย
โอ้ ถ้าปีหนึ่งถ้าไม่ได้ขายก็100 กว่าตัวแหละ
100 กว่าตัวเลย
จ้าแต่ปีนี้มันคลอดได้35ตัวด้วยนี่
ครับผมวัวไทยบ้านของคุณยายไม่ได้กินอาหารเสริมเลย
จ้า จ้านะ
มันทนไหมคุณยาย
จ้าทน ไม่เคยกินอาหารเสริมเนาะ
ครับผม
ก็กินแต่อย่างนี้แหละ
ไม่เคยป่วยด้วย
แต่ไม่เคยเป็นไรเลย
ครับผม เวลาเขามาซื้อวัวไทยบ้านเขาติเยอะไหม
จ้ะ
เวลาเขามาซื้อวัวไทยบ้านเขาติเยอะไหม
เขาติเขาไม่เห็นติอะไรเลย
ไม่เห็นติอะไรเลยเนาะ
จ้ะ เขาติแต่ไอ้พวกวัวพันธุ์แหละพวกมันผอมจ้า
ที่มันผอมๆใช่ไหม ครับเนี่ยผู้ชมครับท่านดูนะครับว่าพื้นเนี่ยวัวเยอะมากๆเลยแต่ไม่มีขี้วัวเลยสักหยดเลยเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า จ้า
คุณยายเก็บทุกวันเลย
จ้าเก็บทุกวันถ้าเขากินเสร็จถ้าเขาขี้ก็เก็บ
อ๋อ
เก็บให้สะอาดถ้าไม่สะอาดเขาจะไม่กินหรอก
ครับผม
เขาเดินเหยียบเหยียบไปเหยียบมาก็
เป็น
ติด
อืม
เมื่อกิน ต้องเก็บ
คือมันเป็นนิสัยของวัวที่นี่ไปแล้ว
จ้า จ้า
จะไม่กินหญ้าที่สกปรก
จ้ากินหญ้าสกปรก
แล้วก็เป็นนิสัยของเจ้าของ
เจ้าของ
คอกไปแล้ว
จ้าต้องสะอาด
<laughs> ต้องสะอาดเท่านั้น
จ้าต้องสะอาด
ถึงแม้จะเป็นวัวไทยบ้านแต่ก็สะอาด
จ้า
ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังมีความสุขนะผู้ชมครับท่านดูได้เลยนะครับว่าพื้นหญ้าของคุณยายนี่ไม่มีขี้วัวเลยเนาะ
จ้า จ้า
ขนาดว่าวัว67ตัวนะคุณยายเนาะ
จ้า นี่เขาเริ่มขี้แล้วเดี๋ยวก็เดินเก็บอีก
อ๋อถ้าขี้ปุ๊บเก็บปั๊บเลย
จ้า จ้าเก็บปั๊บเลยเก็บแล้วกองเอาไว้
ครับผม
ถ้าเขามีเขามาซื้อก็ขาย
ขายยังไงคุณยาย
ขายเป็นกระสอบเขาว่าถ้าเราไอ้จากกระสอบใส่เขา3 กระสอบ100
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะ
ต่อปุ๋ยนะ
ครับผม
3 กระสอบ100
เคยขายขี้วัวปีหนึ่งได้เงินสูงสุดเท่าไหร่ครับคุณยาย
โอ้ปีหนึ่งขายได้7ได้ถึงหมื่นก็มีจ้ะ
โอ้
ถึงหมื่น 20,000 ก็มี
ครับผม ครับผม
ถ้ามันแพงนะ
การจัดการของคุณยายนี่ดีเลยนะ
จ้า
วัว67ตัวเลี้ยงกี่คนครับคุณยาย2คนตายาย
จ้า สองคนตายายลูกไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์เขาก็ช่วยเนาะถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็ช่วย
อ๋อ ครับผม
ช่วยไอ้ที่มีเจ้าหอย
ครับผม
จ้า
คุณยายเลือกแม่พันธุ์ยังไงบ้างไม่ได้เลือกเลย
ไม่ได้เลือกเลยแล้วแต่มันเป็น
<laughs> แล้วแต่มันจะเป็น
จ้า
อ๋อ
เป็นแบบไหนก็ไว้แบบนั้นแหละ
ครับผม
ขายแต่ตัวผู้ตัวเมียก็ไว้งั้นแหละ
คุณยายไม่เคยขายตัวเมีย
แต่ตัวเมียมีคนเขาชอบว่าอยากได้เลี้ยงน่ะเขาเลยมาขอซื้อ
อยาก เขาอยากเลี้ยงวัวไทยบ้านเหรอ
จ้าเลี้ยงวัวใส่บ้าน
ทำไมคุณถึงอยากเลี้ยงคุณยาย
เพราะว่าลูกมันติดลูกง่าย
อ๋อครับผม
3 ปีได้ลูก4 ตัวเขาก็อยากได้
อย่างนั้นเลย
จ้า
แต่ว่าส่วนมากคุณยายก็จะขายแค่วัวตัวผู้
จ้า
ตัวเมียก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ
จ้าจะไว้ทำพันธุ์
ครับผมยายครับวัวหนึ่งตัวที่คุณยายเลี้ยงนี่ให้ลูกสูงสุดเท่าไหร่ครับคุณยาย
โอ้ลูกเยอะเลย
ลูกเยอะเลย
จ้า ไอ้วัวหนึ่งตัวลูกถึง20 ตัว
ยังมีเลย
จ้ายังมีถึงเลย
ครับผม แสดงว่าวัวไทยบ้านนี่
จ้า
สำหรับยายนี่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
จ้า เลี้ยงวัวอย่างนี้แหละดี
ทำไมครับคุณยาย
ดียังไงก็ไม่ใช่วัวพันธุ์วัวพันธุ์กินไม่อิ่มมันก็ผอม ผอมแล้วก็ไอ้ที่มันอ้วนมันก็ได้เงินอยู่มันก็ราคาแพง
ครับผม ครับผม
ถ้าผอม 2-3 พันแค่นั้นแหละเขาค่าซื้อ ยาก
ยากใช่ไหมคุณยาย
จ้าเลี้ยงวัวพันธุ์ยาก
แต่ถ้าเป็นวัวไทยบ้านเรานี่
จ้าไทยบ้านเราไม่เป็นไรหรอก
น่าจะ
เราเลี้ยงง่าย
ครับผมอาศัยเลี้ยงง่าย
ให้กินอิ่มจ้ากินอิ่มมันก็โตเร็ว
ครับผม
ก็เดินก็เดินอย่างแผ่นแล้ว
ไม่ไทยจังหวัด
จ้าก็กูอย่างแย่มาทัดโต๊ะก็เดินจะแพ้แล้ววิซีเงี้ยจ้า
อ๋อคุณยายก็บอกว่าวัวประเภทนี้กินไปก็อ้วนเหมือนลูกแตงโมอ๋อ
จ้าลูกแตงโม
ครับผมดูแล้วคุณยายมีความสุขมากเลยนะ
จ้า
เนี่ยผู้ชมครับ มันเป็นวัวที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็ก แต่ว่าเล็กพริกขี้หนูนะคุณยายเนาะ
จ้า จ้าเล็กพริกขี้หนูเนื้ออร่อย
เนื้ออร่อย แล้วก็ไม่ค่อยป่วยด้วย
จ้าไม่ค่อยเป็นไข้ไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขา กินขี้อย่างเดียวเห็นหนูขี้แล้ว
<laughs> กินขี้อย่างเดียว
จ้า
ครับผม แม่พันธุ์ก็หนึ่งตัวก็มีลูกประมาณสัก20ตัวได้เลยเหรอครับ
จ้า แม่นี่ปีนี้มันคลอด35ตัว
ปีนี้เหรอครับ
จ้า
อ๋อ ปีนี้คลอด35 ตัว
5 ตัว ตัวผู้27ตัว
จำได้ขนาดนั้นเลย แล้วไอ้วัวด่างๆเนี่ยเวลาเขามาซื้อเขาติเยอะไหมคุณยาย
จ้า
วัวด่างๆเนี่ย
เขาไม่เห็นตีอะไรเลย
เขาไม่เห็นติอะไรเลยใช่ไหม
จ้า ก็มันเกิดมามันด่างนี้มันก็ด่าง
ครับผม
แล้วแต่ธรรมชาติเนาะมันเกิดมาแบบไหน
ครับผม โอ้วัวของคุณยาย เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนเลยเนาะ
จ้า
ให้กินหญ้ากับฟาง
กินย่างกับฟาง
ค่าน้ำมันวันหนึ่งก็หมดแค่2 วัน 200นะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับผม
ถ้าปีที่แล้ว แล้วมันถูกหน่อยปีนี้แหละทำไมมันขึ้นแท้
ครับผม อ๋อ
รัฐ
นี่คุณยายเก็บขี้วัวเลย
จ้า
ถ้าเห็นก็เก็บเลยเหรอครับ
ถ้ามันเก็บมันแต่นี่มันจะไม่กินจ้ะ
อ๋อคือถ้าเมื่อใดที่คุณยายเห็นขี้วัวปั๊บนี่คุณยายจะเก็บทันทีเลย
จ้าจะทันทีเลย
อ๋อ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่วัวกินหญ้าดี
จ้า
อ้วนด้วย
คนด้วย
เนี่ยผู้ชมครับเวลาที่คุณยายท่านเจอขี้วัวท่านก็จะเก็บ ขี้วัวไปกองนะครับ
ตรงถ้าใครอยากเอาไป ทำปุ๋ยก็เชิญมาซื้อได้เลยจ้า
ครับผม
จ้าต้องการตอนไหนมาเอาโลด
ครับผม
ร้อนมากก็ตัวเล็กๆมันมากล้าเข้าทางโน้นมันก็นอนทางนี้
คือตัวเล็กๆอยู่ข้างนอก
จ้าไอตัวเล็กๆน่ะมันกล้าเห็นมันคลอดเยอะไหม
ครับผม
จ้า
คือคุณยายจัดสรรปันส่วนดีมากเลยเนาะ
จ้า
วัวตัวใหญ่ก็จะอยู่ในคอก
จ้า
เนี่ยผู้ชมครับขนาดฤดูฝนนะ
จ้า
คอกวัวของคุณยายนี่
สะอาด
สะอาดมากๆเลย
จ้า
วัว
สกปรกไม่ได้หรอก
ทำไมครับคุณยาย
สกปรกก็มันไม่ค่อยกินหญ้า ก็ต้องทำให้สะอาดให้เรียบร้อย
ครับผมมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับคุณยาย
แต่คนเราถ้ามันเหนื่อยไม่ท้อไม่ได้กินหรอกจ้ะ
โอ้
ก็ต้องสู้ชีวิตเลยเนาะ
ครับผม
จ้า
คำพูดนี้ดีมากเลยนะคุณยายนะ
จ้า คนเราทำไงได้เกิดมาถ้าไม่สู้ชีวิตก็ไม่ได้เลยจ้ะ
ครับผม
ต้องสู้ สู้เพื่ออนาคตข้างหน้าของลูกของหลาน
ทุกวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย
ทำเพื่อลูก
ทำเพื่อลูกอย่างเดียวเลย
จ้าทำเพื่อลูก
ครับผม
เราแก่ไปให้
ตอนนี้คุณยายก็จะปิดประตูให้วัว
จ้า ให้พวกเขากินหญ้าเขากินเสร็จเขาก็นอน
ครับผม
แล้วใส่ฟางอีกถ้าเขาอิ่มเขาก็นอน
อืม ครับผม
จ้าถ้ามันร้อนมันก็เข้านอนตรงนี้แหละ
อันนี้คือ อ๋อ
จ้าที่นิ่มอ่ะ
ก็คือตรงนี้มีหญ้ามีฟางรอแล้ว
จ้าจ้า
คือถ้าเกิดว่าอยู่ตากแดดร้อนๆเนี่ย
จ้าเขาก็มานอนทางนี้แหละจ้า
อ๋อก็จะมาเข้ากินฟางที่คุณยายเตรียมไว้
จ้ากินฟางจ้า
เนี่ยผู้ชมครับคุณยายก็จะเตรียม ฟางไว้ที่รางอาหารนะคุณยายเนาะ
จ้า
อ๋อคือที่นอนนิ่มไม่สกปรก
จ้า ไม่สกปรก ขี้ตกก็ยกออก
ทันทีเลย
จ้า
ห้ามมีขี้วัวในคอก
ห้ามมีขี้วัวให้คอก
อ๋อครับผม
จ้า
เวลาวัวกินหญ้าเสร็จแล้วถ้าอยากกินฟางก็เข้ามากินตรงนี้
จ้า จ้าข้ามกินตรงนี้
ก็คือมันสามารถที่จะเดินได้ในพื้นที่
เดินได้จ้าเดินได้
อ๋อ
ถ้ามันขี้มันเดินแล้วสกปรกมันไม่กินหรอกจ้าก็ต้องเอามันออก
อ๋อ คือเราฝึกวัวของเราให้เป็นวัวที่รักสะอาดนะคุณยายเนาะ
จ้า จ้ารักษา
อืม
ทำอย่างนี้แหละทุกๆวัน
ทุกวันเลยเอ้าทุกวันนี่เช้ามาหาหญ้าให้วัว
จ้า เข้ามา จ้า เขาไปตัดหญ้าย่าก็ ยายก็เอาน้ำใส่ถังให้เขา
ครับผม
แล้วก็เดินเก็บขี้ผสม
ครับผม
ใส่นั่นให้สะอาดเรียบร้อย
อื ม
แล้วก็รอเขาตัดหญ้ามาก็ให้กิน
ครับผม
จ้าแค่นั้น
แค่นั้นเนาะ
จ้า
ไม่มีอะไรพิเศษเลยแค่เน้นความสะอาด
ไม่มีอะไร จ้าความสะอาด เขากินเสร็จเขามีขี้ก็เดินเก็บเดินเก็บ
อ๋อเดินเก็บระหว่างกินด้วย
จ้า จ้า
อืมเหมือนกับเด็กเสิร์ฟเนาะ
จ้า เด็กเสิร์ฟนั่นแหละจ้าลูกค้าเก็บโต๊ะจ้านั่นแหละ
<laughs> ลูกค้ากินเสร็จแล้วก็เก็บโต๊ะอ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอครับคุณยาย
จ้า ทำแบบนั้นทุกวันทุกวัน
กี่ปีแล้วครับที่ทำมาเนี่ย
โอ้ยหลายปีอยู่ตั้งลูกอยู่เล็กๆแล้วลูกเรียนจบหมดแล้วเหลือคนเดียวเองจ้าคิดืดูว่าสู้ชีวิตแบบไหน
ครับผม อ ม ครับผม
คนเราถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้หรอกจ้า
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับคุณยายก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้ว
ครับ จ้าบางคนเขาไม่สู้หรอกแค่2-3 ตัวเขายังทำอะไรเลย
ของคุณยาย
จ้า
67ตัวเนาะ
7 ตัว
เลี้ยงได้ยังไงเนาะสองคนตายายเนาะ
จ้า สู้ไปเรื่อยๆจ้าเหนื่อยเลย
มันเหนื่อยนะผมว่านะ
เหนื่อยก็ต้อง คนเราเหนื่อยก็ต้องสู้
ครับผม
ไม่ต้องท้อหรอกคนเรา
อืม
สู้เพื่อชีวิต
ครับผม ท้ายนี้นะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
จ้า คนเลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวแบบนี้นะไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะหรอก
ครับผม
แค่ให้มันกินอ่ะ ถ้ามี ที่นาสัก2 ไร่อย่างเงี้ยเราก็เลี้ยง7-8 ตัวก็ปลูกหืญ้า
อ ม ครับผม
สบายไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ครับผม ครับผม